อ่าอ่ะ
ที่ไปที่ไปยังไม่เคยใส่
อ๋อเหรอ
น้องแบงค์ครับ
น้องแบงค์นะ
น้องแบงค์น้องแบงค์ครับ
น้องแบงค์ อ่าอนุโมทนานะ
เออ ค่ะไม่ไหวค่ะ
อ่าให้อยู่ดีมีความสุขนะ อายุมั่นขวัญยืนแข็งแรงแข็งแรงนะ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ อ่าสาธุสาธุอ่าวันนี้น้องแบงค์นะกับโยมอะไรนะ
โยมจิตจ้ะ
โยมจิตและโยม
เยี่ยมจ้ะโยม
โยมเสงี่ยมเอ่อได้ทำบุญแล้วนะวันนี้ครูบาก็จะให้ของขวัญให้ขวัญให้ขวัญถุงนะให้น้องแบงค์เก็บไว้นะอ่าเก็บไว้รักษาไว้ อ่าอ่า นี้โยมจิตนะเอ่อให้ขวัญถุงนะเอ่อเป็นของขวัญเอ่อถือว่าได้ให้ครูบาแล้วนะเอ่อครูบาก็ ให้โยมนะ เก็บรักษาไว้ เป็นบุญเป็นของขวัญนะวันนี้โยมได้ทำความดีแล้วได้ทำบุญได้ใส่บาตรถือว่าเป็นความดีนะเป็นบุญ